ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ 8 มกราคม 2566 นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ ระวังมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับคนในบ้านคนในครอบครัวนะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ จะมีคนเอาคุณไปนินทานะคะ จะมีคนนินทาว่าร้าย ระวังถูกโกงนะคะ ระวังถูกโกงนะคะ ช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ระวังจะมีคนเอาคุณไปนินทาว่าร้าย ระวังปัญหาบุคคลที่ 3 หรือมีคนนอกใจนะคะ ระวังถ้าเกิดคนที่มีคู่แล้วมีโอกาสคู่รักของคุณจะนอกใจนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพ คนในครอบครัวจะทำให้คุณลำบากใจนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านแล้วก็อายุของตัวคุณเองให้โชคนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือสีส้มนะคะ สีส้ม สีน้ำตาล แล้วก็สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ 103 นะคะ 103 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ